สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันซาเลฮาอุสมา ขอนำทุกท่านร่วมย้อนรำลึกถึงเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเสด็จทรงเยี่ยมราษฎรชาวเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงาค่ะยังคงปลื้มปิติเมื่อรำลึกถึงภาพประวัติศาสตร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ปีก่อนนะคะยังคงเป็นที่จดจำและเป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดพังงาจนถึงปัจจุบันติดตามได้จากรายงานภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
จังหวัดพังงาเป็นจังหวัดทางภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีลักษณะภูมิประเทศที่โดดเด่น ด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อน และผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และกระบี่ เดิมมีนามว่าเมืองภูงา ตามชื่อของเขางา หรือเขาพังงา ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ต่อมาสันนิษฐานว่าด้วยการติดต่อค้าขายแร่ดีบุกกับชาวต่างชาติ สำเนียงการเรียกขานชื่อเมืองจึงได้แปรเปลี่ยนไปเป็นพังงา ดังปรากฏในปัจจุบัน การเสด็จพระราชดำเนินระหว่างวันที่ แปด ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดพังงาเป็นครั้งแรก ในการนี้ได้ทรงพระราชปฏิสันถานกับประสบนิกรอย่างใกล้ชิด ณ สำนักงานเทศบาลเมืองตะกั่วป่า ทรงมีพระราชดำรัสถามไถ่ถึงความเป็นอยู่ของราษฎร ด้วยความห่วงใย หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวัดเหมืองประชาราม และเสด็จต่อไปยังจังหวัดภูเก็ต โดยทรงใช้แพขนานยนต์ข้ามฟาก ณ บริเวณบ้านท่านุ่น ต่อมาในวันที่ สิบสอง มีนาคม ทรงเสด็จพระราชดำเนินกลับเข้าสู่เขตจังหวัดพังงาอีกครั้ง ณ วัดสุวรรณคูหา และศาลากลางจังหวัดพังงา ในโอกาสนี้ทรงรับถวายพระแสงราชสัตราประจำเมือง และทรงมีพระราชดำรัสแสดงความยินดีที่ราษฎรมีผลผลิตทางการเกษตรที่ดี พร้อมทั้งพระราชทานพรให้ประสงค์นิกรอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน จากนั้นเสด็จทรงพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่รอรับเสด็จในเวลา สิบสามจุดยี่สิบสอง นาฬิกา และได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปอย่างที่ว่าการอำเภอทับปุด ทรงพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่อำเภอทับปุดจังหวัดพังงา การเสด็จพระราชดำเนินครั้งที่สองระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดพังงาเป็นครั้งที่สอง โดยเรือรบหลวงถึงอ่าวพังงา มีผู้ว่าราชการจังหวัด นายกและคณะกรรมการเหล่ากาชาด จังหวัดพังงาเข้าเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรอ่าวพังงา ป่าชายเลน และถ้ำลอด โดยเรือพระที่นั่ง นงพังงา ที่ทางจังหวัดจัดถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประทับอยู่ที่หัวเรือ เพื่อทอดพระเนตรทัศนียภาพ ทรงทราบข่าวทางวิทยุสื่อสารว่ามีราษฎรมารอรับเสด็จบริเวณเกาะปัญญีเป็นจำนวนมาก จึงมีพระราชกระแสรับสั่งว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปเกาะปัญญีด้วย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่กิ่งอำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา และได้พระราชทานเครื่องแบบนักเรียนแก่นักเรียนกิ่งอำเภอเกาะยาว ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ สร้างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดไม่ได้ เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดต่างๆ นอกจากจะปฏิบัติพระราชกรณียกิจแล้ว ยังทรงเยี่ยมราษฎรทุกพื้นที่ ทรงรับทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในท้องถิ่น และด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งมูลนิธิชัยพัฒนา ขึ้นจังหวัดพังงาเป็นอีกจังหวัดที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในหลายๆด้าน ผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา เช่นโครงการศึกษาทดลองเพาะปลูกพันธุ์ปาล์มน้ำมันและเกษตรผสมผสาน ตำบลบางวัน โครงการพัฒนาโรงพยาบาลชุมชน ความสำเร็จของโครงการนี้ทำให้มีการขยายเครือข่ายออกไปยังอำเภอใกล้เคียง เช่น อำเภอท้ายเหมือง อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา นอกจากนั้นยังมีการจัดตั้งธนาคารปูและปลูกป่าชายเลนทดแทน ทำให้ทุกวันนี้ชาวประมงบ้านคลองเคียง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จังหวัดพังงาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งเมื่อคราวที่เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดพังงาหลายๆด้าน ผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริจัดตั้งขึ้น และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆในพื้นที่ ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัดพังงาได้รับการอนุรักษ์ ราษฎรได้รับการส่งเสริมให้มีอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ชาวพังงาจะพร้อมใจกันสืบสาน น้อมนำแนวพระราชดำริ เพื่อพัฒนาจังหวัดให้ยั่งยืนต่อไป
ช่วงตามรอยพระเมตตาขอนำเสนอพระราชกรณียกิจทรงคุณค่าและพระเมตตา ครั้งที่ได้เสด็จเยี่ยมหมู่บ้านบางพลัด จังหวัดพังงา ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สร้างความปลาบปลื้มให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ทำให้ประสงค์นิกรในพื้นที่บางพลัด จังหวัดพังงา ได้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ช่วงตามรอยพระเมตตา
พอสี่ศูนย์ก็ ทางหมู่บ้านและผมเป็นแกนนำไปรับทรงพิทักษ์ป่าจากป่าสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถที่ตำหนักทักษิณราชินิเวศ พอปีสี่สี่สมเด็จพระนางเจ้าและสมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านเสด็จมาประทับที่บ้านบางพัดเมื่อวันที่ยี่วันที่ สิบสองเมษายนสองห้าสี่สี่ยี่สิบสี่ปี ลงรถแล้วก็เนี่ย อ่าตอนนั้นผมอยู่ต้องต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่อยู่อยู่ที่ลานจอดรถ บ้าน ของที่ระลึก ลานจอดรถแล้วท่านอ่า อ่าลงสะพานแล้วก็มาถึงกลางสะพานก็ได้ปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยกุ้งสัตว์น้ำนานาชนิด แล้วก็เดินขึ้นหมู่บ้านเนี่ยอยู่ด้านทางด้านขวาของสมเด็จพระนางเจ้าครับ ครับนี่ท่านทรงปลูกต้นไม้ต้นพญาสัตบรรณ เมื่อวันที่สิบสองเมษายนสองห้าสี่สี่ ตอนห้าโมงกว่า รู้สึกแบบว่า หมดกำลังใจที่ว่าจะ ทำงานทำการเพราะว่าหัวใจอยู่กับท่านมาตลอดแต่ว่ารู้ว่าท่าน ไม่อยู่ผมก็ หมด กำลังใจครับผมความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ท่านเสด็จมาแล้วก็คนในชุมชนคนต่างถิ่นก็มามาในชุมชนเยอะ ผิดปกติครับผมจนกระทั่ง กระทั่งถึงปัจจุบันให้ทำโครงการบล็อกวีขึ้นแปดร้อยสี่สิบสามเมตร แล้วก็ธนาคารข้าวหนึ่งแสนบาทครับผม
ครับเป็นเส้นทางชมธรรมชาติใช่ไหม
เป็น เส้นทางชมเส้นทางในป่าชายเลนที่จะไป ไปชม สิ่งธรรมชาติครับผม
ครับ
คำที่ท่านได้ตรัสว่าให้ชวนเขาไปปลูกป่าอย่างน้อยคนละหนึ่งต้น และพอปลูกป่าไม่ได้ถ้าได้ป่าได้อย่างอื่นด้วยเช่นกุ้งหอยปูปลานานาชนิดจะมาวางไข่ในป่าชายเลนมาอนุบาลในป่าชายเลนเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาเราได้จับไปเป็นอาหารเหลือจากรับประทานอาหารได้ขายคำนี้ที่ว่า ไม่ไม่มีวันลืมจนกระทั่งว่า ไม่มีลมหายใจครับผม
หลังจากทราบข่าวท่านเสด็จสวรรคต มะรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เสียเสียใจ เสียใจจ้ะ
ได้รับเสด็จพระราชินีด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะจากวันนั้นถึงวันนี้
เปลี่ยนเยอะ
เปลี่ยนยังไงบ้าง
เปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนแบบว่าเศรษฐกิจ ในหมู่บ้าน
ท่ามกลางอ่าวพังงาที่โอบล้อมไปด้วยผืนป่าชายเลนสีเขียว มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่สะท้อนความพอเพียง และความกตัญญูต่อผืนแผ่นดิน นั่นคือบ้านบางพัด หมู่บ้านชาวประมงมุสลิมเล็กๆในตำบลบางเตยอำเภอเมืองพังงา ที่วันนี้ไม่เพียงเป็นชุมชนต้นแบบด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังเป็นหมู่บ้านแห่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เสด็จเยี่ยมราษฎร ณ หมู่บ้านบางพัด ทรงปลูกต้นไม้ไว้เป็นสิริมงคลและพระราชทานแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ป่าชายเลนและสัตว์น้ำ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพประมงพื้นบ้าน จากพระราชดำรัสอันทรงคุณค่านั้น ได้ก่อกำเนิดโครงการธนาคารปูม้าบ้านบางพัด ธนาคารแห่งชีวิต ที่ชาวบ้านนำปูไข่นอกกระดอง มาปล่อยอนุบาลให้ลูกปูเติบโต แล้วคืนสู่ทะเล เพื่อให้ธรรมชาติได้คืนฟื้นและชาวบ้านได้มีรายได้อย่างยั่งยืน
ชาวบ้านเขารู้ว่าว่านี่เป็นโครงการของพระราชดำริก็ดูแลกันอย่างดีที่สุด ตอนนี้ก็ยังมีทุกอย่างพร้อมหมด จริงๆเสด็จมาตั้งแต่สองห้าสี่สี่ตอนนี้ก็ถือว่าหลายปีนะครับหลายปีกลุ่มก็ยังยังอยู่ครับยังอยู่และชาวบ้านก็ได้ได้จับปูปูม้า และได้มาบริโภคและไปไปขายนะครับไปขายแล้วก็ได้เงินมาก็มาดู เติมเต็มในการใช้ชีวิตประจำวันและตั้งแต่มีธนาคารปูม้ามาในบ้านบางพัดก็ ปูม้าก็อุดมสมบูรณ์ขึ้น
จากหมู่บ้านเล็กๆริมป่าชายเลน วันนี้บ้านบางพัดกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศแวะมาเยี่ยมชม ทั้งล่องเรือดูป่าชายเลน และชมวิถีชาวประมงดั้งเดิม วิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวประมงพื้นบ้าน ร้านอาหารริมคลองที่เสิร์ฟปูม้าสดใหม่จากธนาคารปูม้า กุ้ง หอย ปลาหมึก จากชาวประมงเองทำให้บ้านบางพัดขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอาหารทะเลสดและอร่อยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงา ชาวประมงยังคงออกเรือด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความกตัญญูต่อผืนแผ่นดินที่พระพันปีหลวงทรงปกเกล้าพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปี เปรียบดังน้ำทิพย์ที่ชโลมใจและชุบชีวิตชาวบ้านบางพัดให้กลับมามีความหวังอีกครั้ง
ก็เหมือนว่าได้รับได้ความอานิสงส์อันยิ่งใหญ่อันนี้คือทำให้คนได้รู้จักบางพลัดมาตั้งแต่เริ่มแกเสด็จมาที่นี่เลยพอแกเสด็จมาที่นี่คนมารับเสด็จเยอะพอรับเสด็จเยอะเขาก็ไม่รู้ว่าโอ้มันบางพลัดมันมีแบบนี้เขาได้บางคนโอ้ Amazing บางพังงาแต่รู้จักด้วยเหตุผลที่มารับเสด็จ
นอกจากนี้ยังมีห้องนิทรรศการเมื่อครั้งพระพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จเยี่ยมบ้านบางพลัดที่สร้างขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ เพียงได้มาสัมผัสสายลมที่พัดผ่านป่าชายเลน ได้ยินเสียงเรือชาวประมงลำเล็กแล่นผ่านคลองบางลิง และได้ลิ้มรสชาติอาหารทะเลสดจากฝีมือคนบางพลัด ก็จะเข้าใจได้ว่า ความรัก ความเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้หยั่งรากลึกอยู่ในหัวใจของชาวบางพลัดตราบนานเท่านาน
เดินทางมาถึงช่วงที่สามของรายการกับช่วงสานต่อพระราชปณิธาน คุณผู้ชมผู้ฟังคะ จังหวัดพังงา สืบสานพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงให้ความสำคัญในเรื่องน้ำและป่าไม้ ดังพระราชดำรัสอันลึกซึ้งที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
ครับในวันนี้นะครับ พวกเราพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพังงา นะครับ ก็ได้ร่วมกันรวมพลังกันแสดงความจงรักภักดี นะครับ ที่มีต่อ องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช ชนนีพันปีหลวงนะครับ ที่พระองค์ท่าน ทรงเสด็จ สู่สวรรคตนะครับ เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับ ก็เป็นที่สร้างความโศกเศร้าให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพังงา รวมถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง เรานะครับก็รวมพลังกันเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านก็คือการ ร่วมใจกันนะครับ รวมพลังกันปลูกป่า เป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ ทั้งจังหวัดพังงา ทั้ง แปด อำเภอ ทั้ง สี่สิบแปด ตำบล ทั้ง สามร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านของจังหวัดพังงานะครับ ในช่วงเวลาเวลาภายใน หนึ่งร้อย วันนะครับ ที่พระองค์ท่านทรงสวรรคตไป เราพยายามจะสร้างป่าขึ้นมา เพื่อให้ เป็นถวายเป็นพระราชทานนะครับ ตามที่พระราชทานของพระองค์ท่านทรงพระราชดำรัสไว้ให้กับปวงชนชาวไทยนะครับ ที่ท่านพระราชดำรัสว่าพระเจ้าอยู่หัว เป็นน้ำ ท่านจะเป็นป่า พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ พระองค์ท่านจะสร้างป่านะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็ทำให้พี่น้องชาวจังหวัดพังงานะครับ ได้ร่วมใจกันปลูกป่านะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็มาปลูกป่ากันที่อำเภอทับปุดนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ รวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ประมาณ เก้าร้อย กว่าคนนะครับ มาร่วมปลูกต้นไม้ปลูกป่ากันนะครับ หนึ่งพัน เก้าสิบสาม ต้นในวันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะปลูกต่อเนื่องต่อไปนะครับ ตามให้เป็นตามพระราชทานพระองค์ท่าน และสร้างความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ให้กับผืนป่าในพื้นที่จังหวัดพังงา ให้เป็นที่อยู่ของป่าของสัตว์ และที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนและลูกหลานในอนาคตของชาวจังหวัดพังงาต่อไปครับ
เชื่อมโยงเราคนไทย ด้วยใจเกื้อกูลแบ่งปัน ดังคำนั้นของพระองค์ ข้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า อยู่รักษา แผ่นดินไทยไว้ด้วยกัน พระราชดำรัส งดงามด้วยความผูกพัน กราบสองพระองค์คู่กัน บนสวรรคาลัย ข้าพเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า อยู่รักษา แผ่นดินไทยไว้ด้วยกัน
คุณผู้ชมผู้ฟังคะ เรื่องราวทรงคุณค่าในรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ผลิตรายการภายใต้การอำนวยการผลิตของผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ห้า ดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ และผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดพังงา นางวรวรรณบุญรังสี ส่วนวันพรุ่งนี้ติดตามรับฟังรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงกับทางสวทสตูลสำหรับวันนี้ดิฉันซาเลหะอุสมาพร้อมทีมงานสวทพังงาลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
คืนที่ไม่มีดาวอีกคราวหนึ่งแล้วใช่ไหม ความอาลัยเดือนตุลา เก้าปีที่ผ่านไป หัวใจคราวนั้นหนักหนา ผ่านเวลาทำใจ ถึงพระพันปีหลวง ครานี้ก็แสนใจหาย แม้เข้าใจสัจธรรม ยิ่งได้ฟังเรื่องราวที่ทรงเกื้อกูลหนุนนำ คู่พระทัยของพระองค์ พระราชดำรัส งดงามด้วยความผูกพัน กราบสองพระองค์คู่กัน บนสวรรคาลัย สองพระหัตถ์เชิดชัน คู่ขวัญพระบารมี ชีวิตนี้เพื่อคนไทย พ่อแม่แห่งแผ่นดิน ที่ไม่เคยทิ้งลูกไปไหน อยู่ในใจ นิรันดร์ ที่พึ่งพาช่วยเหลือกัน เชื่อมโยงเราคนไทย ด้วยใจเกื้อกูลแบ่งปัน ดังคำนั้นของพระองค์ ข้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า อยู่รักษา แผ่นดินไทยไว้ด้วยกัน พระราชดำรัส งดงามด้วยความผูกพัน กราบสองพระองค์คู่กัน บนสวรรคาลัย ข้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า อยู่รักษาแผ่นดินไทยไว้ด้วยกัน พระราชดำรัส งดงามด้วยความผูกพัน กราบสองพระองค์คู่กัน บนสวรรคาลัย กราบสองพระองค์นิรันดร์ จากนี้ตลอดไป